สวัสดีค่ะนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน พบกับคุณครูน้อย คุณครูศรีเรืองจำปางาม รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ ในเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับหลักเกณฑ์ในการเลือกซื้อ ที่เราเรียนไปในชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าทุกคนอยู่ในฐานะผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ก็ต้องกิน ต้องใช้สินค้าและบริการด้วยกันทั้งนั้น กล่าวได้ว่าแต่ละคนต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของสินค้าและบริการ แต่จะมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆของแต่ละบุคคล ซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการมีดังต่อไปนี้ ที่เราจะเรียนพร้อมๆกันในชั่วโมงนี้นะคะ นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนเลยค่ะ
ปัจจัยการเลือกซื้อสินค้าและบริการ ราคาของสินค้าและบริการ เป็นปัจจัยสำคัญต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการของผู้บริโภค หากราคาสินค้าสูงมาก ความต้องการซื้อสินค้าจะลดลง ถ้าสินค้าราคาถูก ผู้บริโภคจะต้องเลือกซื้อสินค้ามากขึ้น เช่น ในช่วงลดราคาสินค้าตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ จะมีคนมาซื้อกันเป็นจำนวนมาก หรืออธิบายได้อีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าสินค้ามีราคาถูกลง ก็จะทำให้ผู้บริโภคมีอำนาจในการซื้อมากขึ้นนั่นเอง ตัวอย่างเช่น เสื้อตัวนี้ราคาปกติ หนึ่งพัน บาท แต่พอมีการลดราคาหรือโปรโมชั่น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีคนให้ความสนใจซื้อหรือตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากขึ้น ต่อไป รายได้ของผู้บริโภค รายได้ของผู้บริโภคหรือผู้ซื้อ คนที่มีรายได้สูงจะมีโอกาสในการเลือกซื้อสินค้าและบริการมาก และบางส่วนก็จะไปบริโภคสินค้าประเภทฟุ่มเฟือย แต่ถ้าผู้บริโภคมีรายได้น้อย ก็จะเลือกบริโภคสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ตัวอย่างเช่น การซื้อที่อยู่อาศัย ผู้ที่มีรายได้น้อย ก็จะเลือกซื้อที่อยู่อาศัยตามรายได้ของตนเอง แต่พอมีรายได้มากเพิ่มขึ้น ก็จะค่อยๆขยับขยายให้ใหญ่ขึ้น ให้เหมาะสมกับรายได้ของตนเอง ส่วนผู้ที่มีรายได้มากหรือรายได้สูง เขาก็มีโอกาสที่จะเลือกซื้อที่อยู่อาศัยที่ใหญ่และมีความพร้อมได้เลย เขาสามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยที่เหมาะสมกับรายได้ของเขา ค่านิยมหรือรสนิยมในปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง ซึ่งมีผลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าของผู้บริโภค สินค้าบางอย่างอาจมีราคาถูก แต่ไม่อยู่ในรสนิยมของผู้บริโภค ก็จะขายไม่ได้มาก ดังนั้นนักธุรกิจหรือผู้ผลิตจำเป็นต้องปรับปรุงสินค้าของตนให้ทันสมัยตลอดเวลาเพื่อรักษายอดขาย ความต้องการและความนิยมที่มีต่อสินค้าของตน นักเรียนคะ นักเรียนดูเสื้อสองตัวนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นเสื้อสีเรียบเรียบไม่มีลวดลาย ตัวหนึ่งเป็นเสื้อเสื้อสีสดใสมีลวดลายที่หลากหลาย คนที่ชอบหรือมีรสนิยมชอบใส่เสื้อสีพื้นๆเขาก็จะตัดสินใจซื้อเสื้อตัวที่หนึ่ง ส่วนคนที่มีค่านิยมหรือรสนิยมชอบใส่เสื้อสีสดใสมีลวดลายเขาก็จะตัดสินใจซื้อเสื้อตัวที่สอง ปัจจัยในการตัดสินใจซื้อเสื้อของแต่ละบุคคลก็ขึ้นอยู่กับค่านิยมหรือรสนิยมของบุคคลคนนั้น ต่อไปนะคะ การโฆษณาสินค้าเป็นการกระตุ้นความสนใจ ให้ซื้อสินค้าและบริการ การโฆษณาในสื่อต่างๆ เช่น โทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ สินค้าที่มีการโฆษณาจะได้รับพิจารณาเลือกซื้อมากกว่าที่ไม่มีโฆษณา เพราะโฆษณาเป็นช่องทางที่ทำให้ผู้บริโภครู้จักสินค้ามากขึ้น นักเรียนคะในภาพนี้เป็นตัวอย่าง การโฆษณาสินค้าเราจะรู้จักสินค้า ในการโฆษณาอย่างเช่น ในหนังสือพิมพ์ ในป้ายโฆษณาต่างๆหรือในโทรศัพท์มือถือเวลาเราเล่น YouTube มันก็จะมีการโฆษณาสินค้าต่างๆเยอะแยะมากมายทำให้เรารู้จักสินค้าและบริการที่เรา ใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้น ปัจจุบันนี้มีการโฆษณาสินค้าและบริการร่วมกับการส่งเสริมการขายเช่นการลดราคาการสะสมแต้มการผ่อนชำระ เป็นสิ่งจูงใจเพื่อให้ผู้บริโภคเลือกซื้อสินค้านั้นๆได้ง่ายขึ้นผู้บริโภคต้องพิจารณาข้อเท็จจริงกับข้อโฆษณาอย่าหลงเชื่อโฆษณาที่เกินจริงเพราะอาจทำให้ได้สินค้าและบริการที่ไม่มีคุณภาพ ต่อไปความเชื่อ ความเชื่อมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการเลือกบริโภคสินค้าและบริการเช่นเชื่อว่าสินค้า เอ กินแล้วทำให้สุขภาพแข็งแรง สินค้า เอ ก็สามารถจำหน่ายได้มากเป็นต้น คุณภาพของสินค้า สินค้าที่มีการผลิตอย่างมีคุณภาพ มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพมาตรฐานสินค้า มีสภาพคงทน หรือสภาพใหม่ ความสด ความสะอาดจะสามารถจูงใจให้ผู้บริโภคเลือกซื้อสินค้านั้นๆ นักเรียนคะคุณภาพของสินค้าก็เป็นปัจจัยที่สำคัญตัวหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ในการเลือกซื้อสินค้าหรือตัดสินใจซื้อสินค้าเราต้องดูเครื่องหมาย รับรองคุณภาพของสินค้านั้นๆอย่างเช่น สินค้าประเภทอาหารเราควรดูว่ามีเครื่องหมาย อย.รับรองคุณภาพหรือเปล่า หรือสินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้า เราก็ต้องดูว่ามีเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าเพื่อความปลอดภัยในการอุปโภคบริโภค นักเรียนคะ ดูภาพที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ ภาพที่หนึ่ง ความใหม่ สด สะอาด ของผักผลไม้ ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ผู้บริโภคตัดสินใจเลือกซื้อมาบริโภค ภาพที่สอง อาหารประเภท มาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำ นม เวลาเราจะซื้อมาบริโภคต้องดูว่ามีเครื่องหมาย อย.รับรองคุณภาพหรือเปล่า ทำไมเราต้องดูคะ เพื่อความปลอดภัยในการบริโภค นั่นเองค่ะ ฤดูกาล ฤดูฝน ผู้คนต้องการใช้ร่มหรือเสื้อกันฝนมาก ส่วนฤดูหนาว ผู้คนจะมีความต้องการใช้เสื้อกันหนาว เมื่อความต้องการมีมากขึ้น ย่อมส่งผลให้สินค้าขาดแคลน และทำให้สินค้าเหล่านั้นมีราคาแพงขึ้น ฤดูกาลก็เป็นปัจจัยที่สำคัญอีกตัวหนึ่ง เช่น ฤดูฝน ผู้บริโภคก็จะตัดสินใจซื้อร่มเพื่อใช้กันฝน ฤดูหนาว ผู้บริโภคก็จะตัดสินใจซื้อเสื้อกันหนาว เพื่อใส่สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย ฤดูกาลจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้น นักเรียนคะ การบริโภคอาหารในช่วงฤดูกาลต่างๆ อย่างเช่น ฤดูหนาว อาหารก็จะบริโภคเป็นอาหารที่สุกใหม่ๆ ร้อนๆ อย่างเช่นพวกหมูกระทะ การปิ้งย่าง ต้มร้อนๆ เพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย หรือในฤดูร้อน อาหารที่เด็กๆชอบกินก็อย่างเช่นพวกไอศครีมน้ำแข็งใส ก็จะขายได้มาก เพราะว่า ฤดูกาล ก็เป็นปัจจัยหนึ่ง ที่ ผู้บริโภคจะเลือกบริโภคสินค้า ปัจจัยสุดท้ายความพึงพอใจ ความพึงพอใจ ผู้ผลิตจะผลิตสินค้าที่หลากหลายเพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเลือกได้ตามความต้องการ สินค้าชนิดใด เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคก็จะทำให้จำหน่ายผลิตสินค้าได้มาก นักเรียนคะเดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะว่า ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการมีอะไรบ้าง หนึ่ง ราคาของสินค้าและบริการ สอง รายได้ของผู้บริโภค สาม ค่านิยมหรือรสนิยม สี่ การโฆษณาสินค้า ห้า ความเชื่อ หก คุณภาพของสินค้า เจ็ด ฤดูกาล แปด ความพึงพอใจ
เป็นไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราเรียนเรื่อง ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการ ในชีวิตประจำวันของเราจะต้องพิจารณาเกี่ยวกับเรื่อง ของราคาของสินค้า การโฆษณาสินค้า รายได้ของตนเอง รวมทั้งความพึงพอใจ รสนิยมของผู้บริโภค สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยในการเลือกซื้อสินค้าและบริการที่สำคัญทั้งสิ้น เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว อย่าลืมนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำใบกิจกรรมส่งคุณครูตามวันเวลาที่กำหนดนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ